ช่องดังเผยสาเหตุที่แท้จริงหลังหลายคนสังเกตเห็นหนุ่มนายกด unfollow แม่หมูค่ะลั่นหนุ่มนายไม่ใช่เด็กเนรคุณค่ะ
กลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะสำหรับเรื่องราวของแม่หมูพิมพ์ผกาและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างหนุ่มนายณภัทรนั่นเองค่ะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีข่าวออกมาว่าด้านของแม่หมูนั้นได้ unfollow ลูกชายและแฟนของลูกชายอย่างสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองค่ะต่อมาชาวเน็ตค่ะก็ได้ไปส่องแล้วก็พบว่าในอินสตาแกรมของหนุ่มนายก็ได้ unfollow แม่หมูเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะทำเอาหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าจนล่าสุดค่ะหลายคนก็มองว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นแม่หมูกด unfollow ทั้งคู่จริงๆหรือว่าเพียงแค่มือลั่นนั่นเองค่ะซึ่งต่อมาค่ะด้านแม่หมูได้เปิดใจกับทางข่าวสดค่ะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งแม่ก็ได้บอกค่ะว่าแม่ไม่ได้เป็นคนกดอาจจะเป็นที่ระบบของ Instagram ต้องลองไปเช็คดูก่อนก่อนที่แม่หมูค่ะจะพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าคนเป็นแม่ก็ทำได้แค่อยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้หรอกแม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆไม่สามารถพูดอะไรได้นั่นเองค่ะจนล่าสุดค่ะด้านช่องดังอย่างข่าวบันเทิงช่องแปดค่ะก็ได้มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวโดยระบุถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นค่ะว่าเมื่อสองเดือนก่อนแม่หมูเริ่มไม่ออกงานแล้วปกติจะมีนายที่ไหนก็จะมีแม่หมูที่นั่นถ้าหลายคนสังเกตหลังๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีนายที่ไหนมีใบเฟิร์นที่นั่นแม่หมูจะไม่ค่อยไปแล้วแม่หมูเลิกรับงานก็อยู่บ้านเฉยๆวันสองวันแรกก็อยู่ได้อยู่ไปนานๆแม่ก็เริ่มเหงาแม่เคยไลฟ์สดบ่นเหงาด้วยแม่ไม่ได้เจอนายมาหลายวันแล้วหลายคนเห็นว่าแม่ร้องไห้แม่ไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่างตัวเองในตอนนั้นไม่อยากออกกล้องบ่นหานายไม่กลับบ้านเลยซึ่งในช่วงนั้นค่ะก็เป็นช่วงที่หนุ่มนายตกลงเป็นแฟนกับสาวใบเฟิร์นพอดีแล้วก็มีงานด้วยกันนั่นเองค่ะมีพรีเซนเตอร์คู่กันก็เลยเป็นการที่ทั้งคู่ต้องไม่ออกงานด้วยกันค่ะซึ่งก็มีในไลฟ์สดที่แม่หมูเนี่ยพูดว่าแม่เป็นซึมเศร้าอาจจะเป็น feel น้อยใจลูกซึ่งช่องดังก็เผยค่ะว่าอันนี้เนี่ยคือครั้งแรกค่ะพอรอบสองก็น่าจะเป็นรอบนี้และช่องดังค่ะก็ยังเผยต่อว่าวันก่อนแม่ยังชวนทุกคนบอกว่าเดี๋ยวเขามีงานคู่นะไปดูเขาหน่อยที่ต่างจังหวัดพอผ่านไปไม่กี่วันก็เห็นค่ะว่าแม่หมูบล็อกทุกคนเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นประมาณนั้นค่ะอาจจะเป็นอาการน้อยใจลูกทุกคนอย่าไปว่าแม่หมูเลยแม่ฉันก็เป็นหลายคนก็เป็นอารมณ์เหงาฉันไม่มีลูกแต่ฉันก็เข้าใจแม่หมูจริงๆแม่หมู unfollow นานแล้วแต่เพิ่งเป็นข่าวเพราะชาวเน็ตเพิ่งเป็นทั้งสองก็เลยมาพูดแทนนายว่านายไม่ใช่เด็กเนรคุณหรืออะไรที่จะไป unfollow แม่ตัวเองไม่ใช่มันคือการโดนบล็อกพอกลับมาดีกันแล้วปลดบล็อกก็ไม่ได้กดติดตามกันใหม่แค่นั้นเองค่ะ
ก็ไขข้อสงสัยให้กับหลายคนได้เลยค่ะว่าหนุ่มนายนั้นกด unfollow แม่หมูจริงไหมสรุปก็คือหนุ่มนายไม่ได้กด unfollow นั่นเองค่ะและมีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ